สวัสดีจ้าแม่กองน้องแพรวพาเพลินจ้า มื้อนี้แม่กองสิพามาต้มข้าวเปียกหรือว่าก๋วยจั๊บจ้ะ วัตถุดิบของเฮาอ่ะพี่น้องมีเส้นก๋วยจั๊บนี่จ้ะ หมูยอหนึ่งแท่ง เลือดไก่หรือเลือดหมูก็ได้จ้ะ แม่กองใส่หมูสับจ้ะพี่น้องผู้ใดจะใส่กระดูกหมูอ่อนก็ได้นี่คือหมูสับแม่กองมักเฮ็ดเป็นก้อนๆจ้ะ ต้นหอมหรือว่า ผักตั้งโอหรือผัก อิหยังอ่ะขึ้นฉ่ายบ้านเฮานั่นแหละ กระเทียมเจียวจ้าพี่น้องแม่กองเจียวแล้ว พริกป่นจ้ะ พริกป่น เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งวิธีการต้ม กันเลยจ้ะพี่น้องเดี๋ยวแม่กองสิพาไปต้มน้ำซุปก่อนเนาะ พร้อมแล้วไปเบิ่งกันเลยจ้า
ปิดแก๊สแล้วก็ ต้มน้ำเนาะจ้ะเนาะกะปริมาณเอาจ้ะ รอให้น้ำเดือดจักหน่อยก่อนพี่น้อง แม่กองจะใส่เกลือนิดหน่อยจ้ะพี่น้อง เอาเกลือลงน้ำนิดหน่อยแล้วรอให้น้ำเดือดก่อนเนาะจ้ะ หม้อเดือดแล้วพี่น้อง แม่กองสิใส่ ผงน้ำซุปปรุงรสฟ้าไทยจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่ลงไปเลย ซีอิ๊วดำจ้ะพี่น้อง ใส่ลงจักหน่อยจ้ะ หมูยอจ้ะ หมูยอเราใส่ลงไป เลือดไก่จ้ะเลือดไก่ ใส่ลงไปจ้ะ หมูสับจ้า ตามด้วยหมูสับ รอให้เพิ่นเดือดจักหน่อยเนาะพี่น้องรอให้เพิ่นเดือด เดือดแล้วเราก็มาชิมรสเบิ่งจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวรอให้ หมูสับกับเลือด สุกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นอันใช้ได้จ้ะ น้ำซุปเราชิมรสเบิ่งแล้วก็ เป็นอันใส่ได้เลยจ้ะพี่น้อง รอให้ หมูสับสุกก่อนเนาะจ้ะ เดือดแล้วจ้ะน้ำซุปเฮา หมูกับเลือด กับ หมูยอสุกแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีการ ลวกเส้นเนาะจ้ะเนาะ เราจะตักเอาน้ำซุปตรงนี้จ้ะ น้ำซุปตรงนี้จักหน่อยกะปริมาณเอาไปลวกเส้นเนาะจ้ะพี่น้อง แต่แม่กองขออนุญาตตักเอาน้ำซุปก่อนเด้อจ้ะ แม่กอง ใส่โทรศัพท์ จับกล้องมือเดียวจ้ะพี่น้อง ขออนุญาตไปตักน้ำซุปกันเด้อจ้า
เดี๋ยวเราเอาเส้นไปต้มให้มันสุกก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ก่อนสิเอาเส้นไปต้มเดี๋ยวเราไปล้างก่อนจ้ะล้างตัวแป้งออกก่อนเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง แม่กองขอตัวไปล้างเส้นก่อนเด้อจ้า
จ้ะน้ำซุปเฮาหลังจาก แยกออกมา ตักออกจากน้ำซุปมาใส่ลวกเส้นจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวรอให้มันเดือดจักหน่อยก่อนเนาะจ้ะ แล้วเราก็เอาเส้นก๋วยจั๊บลงต้มให้มันสุกจ้ะพี่น้อง เดือดแล้วจ้ะพี่น้อง เดือดแล้วเราก็เอาเส้นก๋วยจั๊บลงจ้ะ เดี๋ยวแม่กองขออนุญาตเอาเส้นก๋วยจั๊บลงก่อนเนาะจ้ะเนาะ จ้ะเราก็เอาเส้นก๋วยจั๊บที่แม่กองไปล้างแป้งออกแล้วจ้ะ ก็ต้มไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง จนกว่าว่าเส้นก๋วยจั๊บจะสุกจ้ะ ต้มไปเรื่อยๆเนาะจ้ะให้เส้นก๋วยจั๊บมันสุก เราก็อย่าเพิ่งใส่น้ำหลายใส่น้ำพอประมาณซะก่อน เพื่อว่าเส้นเพิ่นอืดถ้ามันบ่ น้ำมันบกลง เราจั่งเพิ่มใหม่จ้ะ เดี๋ยวรอให้เส้นก๋วยจั๊บสุกก่อนนะจ้ะพี่น้องเนาะต้มไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ เส้นก๋วยจั๊บเริ่มจะสุกแล้วจ้ะพี่น้อง เริ่มจะสุกแล้วจ้าเส้นก๋วยจั๊บ รออีกนิดนึงเนาะจ้ะ สุกแล้วจ้ะพี่น้องเส้นก๋วยจั๊บเฮา เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีการกินกันเลยจ้ะพี่น้อง โอ้แม่น เราไปกินกันเลยตักปรุงเครื่องกับเครื่องปรุงกินกันเลยจ้ะพี่น้อง ไปเลยจ้า
จ้าบัดนี้ก็มาเบิ่งวิธีการปรุงของเฮาเด้อพี่น้อง เส้นข้าวเปียกต้มมาก็เอาไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะเพื่อว่าเขาสิอืด ปรุงตามใจชอบเลยพี่น้อง ช้อนแม่กอง ติดกระเทียมเจียวจักหน่อย นี่จ้ะ แม่กองสิมักใส่ผักนำ ปรุงได้ตามสบาย จ้ะพี่น้อง ต้นหอม ตั้งโอเฮา ผักขึ้นฉ่าย แม่กองสิมักใส่ผักนำ แม่กองก็เลยเอาบรอกโคลีจ้ะ เครื่องปรุงของเฮา กระเทียมเจียวลงไปจ้ะพี่น้อง ใส่หน่อยใส่หลายแล้วแต่ความมัก น้ำตาลจ้ะ แล้วแต่ผู้มักเด้อน้ำตาลเด้อ แม่กองจะมักหวานจักหน่อย โอ้ยเนาะ โต๊ะกะน้อย พริกไทยจ้ะพี่น้อง น้ำซุปเฮาเข้มข้นอยู่แล้ว ความนัวค่ะ มันบ่นัวเฮาก็เพิ่มเอาใหม่จ้ะ พริกป่นจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง เป็นไงจ้ะ แซ่บบ่ แม่กองขออนุญาตไปกินก่อนเด้อจ้ะเด้อ ขออนุญาตกินก่อน มื้อนี้คือสิบ่ได้กินให้เบิ่งจ้ะ เฮ็ดให้เบิ่ง จะได้เอาไปส่งพ่อบ้านจ้ะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่กองเลยเด้อจ้ะเด้อ เสร็จแล้วจ้ะ ข้าวเปียกเส้นหรือว่าก๋วยจั๊บจ้ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า